ลองเบิ่งครับ
กินลองเบิ่งตัวไว้เงิน100สิไปหยัง
ผมก็
กินข้าวออกจังกินเด้อยามเช้าก็ดี มื้อแลงใส่อีกจักชุดหนึ่งพังเบิ่งบาดนี่
มือละเทื่อบ่ครับ
มื้อละเทื่อก็ได้มื้อละสองก็บ่เป็นหยังบ่พกไข้บ่อยากนอนเด้อยาซุ่มเส้นเอ็น
อ๋อ
ยาเส้นยาเอ็น
ลุกลุกลุก
แต่เจ้าของยังกินมื้อเดียวหาเอาเบิดห่อหนึ่งพุ่น ตอนรถผ้าลมมัน
บ่
บ่ได้ย่างไผ่ได้ล่ะก็บ่เก็บมีทางไป มันบ่เก็บถึงมื้นมันก็เศร้า
อ๋อ
ตามที่จริงบีบค่อยบีบน้ำผู้เดียวก็ค่อยยาเขากินเขาออกแห้งดี
ใช่
โอ้มันก็เวียนจะขึ้นขนาดได้ถึงใหญ่ตัว โอ้
มันเปลี่ยนผมหัดมัน
หัด
ลุกไงเปลี่ยนแล้ว
บางอย่างเป็นเนี่ยแล้วผุนโอ้ช่อนงัว
ผมหั ดมันดี
งัวมางามก็เกลือมีตัวงามบุ้ยงัว
ผมมีตัวผู้3ตัว
โอ้ยมาโพดเลยพุ่น โอ้ยมาโพดมีตัวใหญ่ๆเว้ยมาโพดมาเรือเถอะ เฮ้ย งัวเนี่ย
เพื่อง่อยเพื่อบริการพี่บริการน้อง
แม่น
น้ำพี่น้องโทรมา
หัดมันไว้บางทีหัดไว้
หัดละเอียด
หัดมันดีเลยล่ะ นี่มาปวดเลยเว้ย ปวด นี่ตัวใหญ่ๆอุ้ยงัวเนี่ย
เขาจังกินสมมติว่า กินยามเช้ายามแลงก็ได้เนาะ
ได้
หรือมื้อละเทื่อก็ได้
มือละเทื่อก็ได้ มือสองเทื่อก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ไปหรอก
หัดมันซะก่อนหัดให้มันขึ้น ยังก็เรืออุ้ย งัวมาปวดมาเรือเถอะ เพื่อนกับงามขนาดไปปลูกเนี่ยงามแล้ว
ของหลานเด้ผู้
ดาด บ่
ของผมอยู่ผู้
โอ้
มองรถจอดผู้ใดเฮือนผม
คนเฮาสั่นบ่น่า
ตัวนี้เฮือนมูล
บ่
นอนนี่ละ
เฮือนมุ่น สุวินน่ะอยู่เฮือนมุ่นนะเนาะ
แม่นยามเพิ่นมาอยู่ผมก็นอนนี่
เอาชอบแต่เพิ่นเมานี่แหละ เมา
เสียงมูล มาแล้วยังเพิ่นได้ ย่าน เขามาใส่ตัวใหญ่อยู่เย็น ว่าอยากหัดเพิ่นนั่นนี่ครับ
ว่าจะหัดซะก่อนมันสิได้อยู่ดอก
บ่ถึงว่ามันบนถึง2
ได้ดอก
ปี กล้วยมันยังอ่อน
มันปวดตัวใหญ่เนาะ งัวตัวใหญ่หลาย มันเรียกแต่งัวใหญ่ๆแต่ว่ามีแต่งัว
เห็นชัดบ่นี่กดถ่ายวิดีโอ
เห็นอยู่ดอก
ดึงมาอีกดึงมาอีกบ่
เห็น เห็น
เห็น
รอขึ้นมาลูกขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นเวลาขึ้น เฝ้ามาหัดให้มึง
มีแต่มันดึงไปแล้วก็แม่ด้วยขั้นนั้นน่ะ
หามาอีกลูกมาอีก
มึงงัวเชิงงัวก่อน
พอ
ไอ้งัวแม่ชี้ยางเนี่ยมันก็ได้การดอก
แต่ว่าเธอก็ทิมนานขึ้น
แม่นอยู่
นอน มากจากนอนลง มามามา
เวียนไปเวียนมาเลย
ไว้แล้วคันบ่ได้ก็ บ่ให้เอาจำได้นี่ มาลงมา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  เร็วเร็ว บัดเดียว มันเข่าอยู่มันบ่ต่ำ
เออเขาอยู่ น้อยเดียว
ยังบ่ทันเคยมันบ่ทักเคยจักเทื่อได้เย็น
งัวบ่เคย
แม่นกันจังว่า
บ่มันยินบ่
ฮะ
มันไปจูบซื่อๆมันบ่ส่งหั่นนะ
เออมันต้อง
เออ
มันบ่ส่งให้จังนี้
มันบ่ส่งมันจูบมันก็ถอยลง
เร็วๆนี่เนาะจึ๊กนี่นะ อ๋อแพ้แพ้แพ้ เดี๋ยวให้โอกาสอีกเทื่อนึง
หัดให้มันยังว่า
ยิ้มจนแล้วแม่มันก็รำคาญแล้วบาดนี้
เอาไงมันบ่คอยมีงัวเอามาหาอยู่นี่มีแต่ผมไปทางนอก
แม่นแม่นแม่น
ก็เลยอยากหัดเดี๋ยวนี้ คันบ่หัดก่อนเอาไปทางนอกก็บ่กล้าเอาไป
แม่นล่ะงัวไผได้แม่นี่
นี่แน่งัวพอดี
บ่อ้าว เอาน้อยก็ขึ้นรถถ้าเบิ่งก่อน
บ่มันเติมมันก็หน่อยค่อยมันแข็งพอนะ
แม่นแม่นคันมันแข็งพอมันสิอยู่เด้ มันก็แทงจึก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 เขามันสิอยู่ได้ นั่นที่ล่ะ
เห็นชัดเนาะ
โอ้ชอบเป็นตัวใหญ่บ่
เห็นชัดแล้ว
จักเดือนหนึ่งงัวตัวนี้
ใช่
นี่
มันถึง
20 วันแต่ 20 วันถึง2นี่ดิ
2 ปี
โอ้บ่ทันถึง2 ปี
ว้าว เอามาบาดเดียวบาดเดียวลูก
เอาขึ้นขึ้นมาลาขึ้น
เออขึ้น
พอถ้าเบิ่งน้ำอยู่ขึ้นขึ้นขึ้นเออกันงัวแม่งวนมันก็เวียนแล้วบาด
จนขี่แล้วแหละมันก็ได้
เนาะ โอ้ยมาพูดถึงสูงใหญ่ขนาดขึ้นมาลาขึ้น
ไม่ใช่
มาแต่ส่งยาเขาเจ้าพูนบักสะลอง ขายยาแก้ปวด พวกมึนพวกปวด เจ็บแขนมึนตีนมึนมือแต่ก็ว่าพิษติดมาแล้วถ้าเขาเจ้าซื้อไปกิน มันสร้างคนบ่เบิดเท่านั้นแหละ ชาวบ้านสามม่วงชาวบ้าน สามม่วงจนเราว่าแม่นความมึงเด้บักหลาเราแม่ไปเฮ็ดเวียกได้ได้ตะกี้มึนขามึนแข้งแล้วว่า กองเกี่ยวมันเป็นน้ำข้นก็มีได้ยาเนาะ ที่ว่าเป็นน้ำบ่ถือไปเลยก็ มี แต่น้อยก็เป็นดอก ถ้ามันตามเขาไปเรื่อยแล้วเนี่ยปาน
มันบ่ส่งนะ
บ่ส่ง
เออ ค่อยไปรี
เออ
เขาหีบัดถอยลงต้นลง
เออมันก็
ถ้ามันส่งเลยจึกจึกเขาเนี่ยเว้ยก้มหน้าจนว่าแม่แอนเฉลยพุ่นเนี่ย
ที่นอนที่บ้านนี่
นี่ก็เดียวแต่นอนเถอะเว้ย
ไล่ลุกขึ้น
มันถึงร้านขาดมันได้เลยเนาะ
แม่มันขาดน้ำได้มุนมัดอะถ้ามันคนก็มุนมัดนะ
เดี๋ยวผม มาพี่ เจ้า เอามันขึ้นเด้อเดี๋ยวผมไปเกลือตัวหนึ่งก่อนเดี๋ยวเอาไปใส่ตัวนั้น เอาอาหาร
ได้ได้
ขึ้นขึ้นมาละ มันผิดนั้นบ่ส่งขึ้นได้อยู่หันบ่ส่ง ถ้ามันส่งโอ้เรียบร้อยแล้ว แล้วเบิดไป
ที่สอบก็ไปรีดหนึ่ง
อันซ่อนหำมันขนาดเลยย้อนขนาด ยังปานหนอยัง
มันเคย
มันเคยแล้วก็จังว่าขอหัดกันยังมา
ฟังให้มันเคยซะก่อนมันสิอยู่เว้ย
เดี๋ยวไปใส่ตัวนั้นให้แล้วล่ะ มันถึงเจ้า มันบ่มีหัวมาหัดได้อยู่ในนี่
แม่น
โบโบ คือบ่เอาบ่ได้ เอานี่ไว้ที่ละ เอาออกได้นี่ เร็ว
เอาแม่
อุ้มมันล่องมัน เร็วลูกเร็วเร็วเร็ว
เอาบ่ล่ะเอา
อย่าเล่น เร็วลูกเร็วเร็ว
อุ้ยงัวตึงตึงเลยนี่
ได้มัน2 ปีครึ่งพวกมันแข็งดี
เออพอดี
แบบงูแม่ล่ะ
ขึ้นมาลาขึ้น
พวกมันแข็งมันเสียกบอลเดี๋ยวออกแห้งมันไหน
แม่
ลองเบิ่งมันบ่ได้เลี้ยงไปอีก ยามหมู่ไปมันคือห่าวแต่เต้นดองดองอยู่ พอแตะหมู่ออก เร็ว
โอ้ยไปเด้เนาะโทรมาหาเนาะ
เดี๋ยวกับเกลือหัวก่อนไม่ใส่ตัวนั้น ไม่ใส่ตัวนั้น
ได้ก็ได้แต่มันพอแต่มันเข้าได้
บ่
บ่เลือกนะ
บ่เลือกนะ มาเร็ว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  อย่าเล่นติเลยลูก โบ โบ ขอออกแล้วบ่ได้เสื่องสำเร็จนี่ ไปใส่ตัวใหม่ล่ะ ไปบอกเรียนเว้ย มาลงมามาโบโบ มาพี่มาพี่
มันปล่อยบักโหนกมามันนำแล้วบักโหนกเดียวนี่
นำเหรอ
มันเมียนเนี่ย
อ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยว ได้อยู่พวกบาทนี่
มึงเสือกหัดมือซะล่ะมือกับหัวนี่ คนไปโรงพยาบาลย้อนเชือกหัดขาหัดแข้งเริ่มตึงแล้วกับหัวกับกล้วย เห็นอยู่ได้ไปโรงพยาบาล
ว่างเอานะ
ยังย้ายเฮ็ดเชือกหัวเฮ็ดบอกว่า
มาลงมา
เราไปหามาเรียบร้อยแล้วแหละ
3 ปีหาสิเต็มพอดี
เพิ่นกับพ่อเพิ่นได้บาด
มาแล้วพอเสียออกเลยนี่ท่านบ่ได้นี่ มันเขาอยู่มันบ่ทรง
มันบ่ส่ง มันทุบๆมันก็ลงหมดนะ
คันมัน โอ้คันมันส่งนี่มันเรียบร้อยแล้ว
ยัง
มันบ่ส่งบ่ซื่น
เกลือหัวก่อน มาลงมามามา มัดเดียวมัดเดียว
มันส่งมันแล้วได้สองเทื่อแหละ
โอ้ยผมร้องได้หลายเทื่อเลย
โอ้ เออ
เขาบ่ส่งค่ะ
เอาแม่นบอก
มันบ่ส่ง
โอ้
ไปจู่ไว้ซื่อ
ออกเนาะ
ออกมาซะ
มันไปจู่ซื่อมันก็เข้าแล้วน่ะบ่ส่ง
เอาอยู่หั่นบ่ส่ง คันมันส่งมันสิอยู่แถวกองสิอยู่ลงนี่แหละ
ค่อยมันแข็งพอว่า
เออแม่นแม่น
ยังอ่อนอยู่
บ่ผ่านเนาะ
ค่อยมันแข็งพอ
มันบ่ทันผ่าน
มันบ่
ให้
เอาแหละจะตำ
เออ บาดนี้ให้มันได้2 ปีเบิ่งเด้อคันบ่ดีปีบโลด
แม่
คันฮอด2 ปีง่วนมันยังอ่อนอยู่
เดือนบ่ได้เว้ย มันต้อง24
เออ
แบบคนน้อยๆหั่นล่ะ
นั่นแหละแบบนั้นแหละ
เอาไปจู่ๆกันซื่อ
เออ
ลุกไปพูดบ้านหาจะเรียกผมมา
จุงไปจุงไปจุงไปสิเบิ่งเทิงใหญ่ขึ้นก่อน
หาตัวใหญ่ไปใส่ตัวใหญ่ครับบัดนี้
เออแม่นแม่นเอาไปกองน้ำนี่อยู่ฮอนหีบอยู่
หวนมันหวนโลด
เออ
มันหวนโลดไปบอกเอาบ่ได้เว้ยหยุดซะก่อน
ได้อยู่ซะก่อนมึงหั่น
โบหายแล้วบ่อน หายแล้วบ่ได้
ตรงนี้จากกูสิว่าแล้ว
แม่นบ่ได้นะหยุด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 โบโบโบ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ที่มันเห่าน้ำมัน
เอาเทื่อนึงแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาเลยลามึงหั่น
สี่ห้าเทื่อแล้ว
เออ